แนวข้อสอบการขับรถภาคทฤษฎีสอบข้อเขียนตอนที่ 10 เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร ตอบ กไก่ ผิวทางร่วน ทางข้างหน้ามีวัสดุผิวทางหลุดกระเด็น เมื่อขับรถด้วยความเร็วสูง ให้ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังอันตรายอันเกิดจากวัสดุผิวทาง เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร เครื่องหมายทางลงลาดชัน ทางข้างหน้าเป็นทางลาดชันลงเขาหรือลงเนินให้ขับรถให้ช้าลง เดินรถใกล้ขอบทางด้านซ้ายให้มาก และให้ผู้ขับรถไม่ควรปลดเกียร์หรือดับเครื่องยนต์เป็นอันขาดในกรณีที่เป็นทางลงเขา หรือเนินที่ชันมากให้ใช้เกียร์ต่ำเพื่อความปลอดภัย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร เครื่องหมายระวังคนข้ามถนน ทางข้างหน้ามีทางสำหรับคนข้ามถนนหรือมีหมู่บ้านราษฎรอยู่ข้างทาง ซึ่งมีคนเดินข้ามไปมาอยู่เสมอ ให้ขับรถให้ช้าลงพอสมควรและระมัดระวังคนข้ามถนน ถ้ามีคนกำลังเดินข้ามถนนให้หยุดรถให้คนเดินข้ามถนนไปได้โดยปลอดภัย เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร เครื่องหมายโรงเรียนระวังเด็ก ทางข้างหน้ามีโรงเรียนตั้งอยู่ข้างทาง ให้ขับรถให้ช้าลง และระมัดระวังอุบัติเหตุซึ่งอาจเกิดขึ้นแก่เด็กนักเรียน ถ้ามีเด็กนักเรียนกำลังเดินข้ามถนนให้หยุดรถให้เด็กนักเรียนข้ามถนนไปได้โดยปลอดภัย ถ้าเป็นเวลาที่โรงเรียนกำลังสอนให้งดใช้เสียงสัญญาณ และห้ามทำให้เกิดเสียงรบกวนด้วยประการใดๆ และเพิ่มความระมัดระวังยิ่งขึ้น เครื่องหมายนี้หมายความว่าอะไร เครื่องหมายลูกศรขนาดใหญ่ ทางข้างหน้ามีการเปลี่ยนแนวทางในแนวราบอย่างทันทีทันใด ตามทิศทางของหัวลูกศร อันนี้คือแนวข้อสอบการขับรถภาคทฤษฎีสอบข้อเขียนตอนที่ 10 ค่ะ